สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่ สถาบันราชประชาสมาสัยนะครับเพื่อจะพาทุกท่านไปชมงาน ประจำปีนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ด้าน
ครับที่เห็นนั่นก็คือศาลปู่เจ้าสมิงพรายนะครับที่จะจัดงานเป็นประจำทุกปีนะครับ
น้ำแดงน้ำโพลลิ ที่ท่านจะมีศรัทธาทำบุญเปลี่ยนไปถวาย
อยู่ที่ซอย
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระทะ
วัดกลางสวนนะครับหรือว่า
ซึ่งเรามีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่
ภายในสถาบันราชประชาสมาสัยนะครับ
ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ท่านได้ทำบุญเปลี่ยนไปถวาย
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งงานประจำปีเลยนะครับศาลปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
จะเป็นทางด้านน้ำมัน
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ
ที่ท่านจะองค์ปู่เจ้าสมิงพราย
สีสันภายในงานนะครับ งานก็มี 5 วันนะครับตั้งแต่วันที่
ก็คงทราบกันทั่วแล้วนะครับว่าวันนี้
1 ธันวาคมเลยนะครับจนถึงวันที่
เป็นวันที่ 3 ของงาน
5 นะครับ
ในงานประจำปี
2566 นะครับ สำหรับงานคืนนี้ก็เป็น
ด้านบุปผาอะไรดอกไม้ธูปเทียนทองก็ไม่ได้
คืนที่ 3 นะครับก็จะมีบ้านลมนะครับ สวนสนุกของเด็กๆนะครับ
ราคาไม่ได้ต่าง
ที่สำคัญนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ หนังกลางแปลงนะครับ
สมาคม
นี่ครับบรรยากาศของงานนมัสการปิดทององค์ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
นะเชิญชมกันเข้ามาเลยครับ วันนี้วันที่3ของงานแล้ว
สำหรับงานวันนี้ก็เป็นคืนที่ 3 นะครับ
นี่ก็จัดแจกได้
มีหนังกลางแปลงนะครับ
มีภาพยนตร์อย่างเดียว ที่ให้ท่านไปชมกัน นะ ก็นั้น เจ้าของกิจการ นะสติหน่อยแล้วก็บาทลง
ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งอำเภอพระประแดงนะครับ
ก็จะมาช่วยสร้างสีสัน
ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งปู่เจ้าสมิงพราย
เพื่อให้ ลูกหลานท่าน ได้ติด ก็อะไรตามมาด้วยมาแจกให้กับท่านได้ทานกัน
สำหรับหนังกลางแปลงนะครับ ก็กำลังเอาจอลงนะครับ
และเท่านั้นยังไม่พออีก
ที่จะฉายในคืนนี้นะครับ
พร้อมทั้งเพื่อนๆ ก็ยังได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้ง นะมาแจกให้กับพี่น้อง ชาวพวกคุณก็เลยทำเรื่อยมานะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่3 ของงาน
ครับนี่คือองค์ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ในงานด้านกองอำนวยการ กองการกุศลของปู่เจ้าสมิงพราย ด้านบุปผามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทองรองรับ
บรรยากาศตอนฉายหนังนะครับ อวตารนะครับ นี่ก็คือสีสันบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของงาน นมัสการปิดทององค์ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็เป็นงานประจำปีก็จะได้มาทำการ